ทักทายสบายดีของพี่น้อง FC เบิดสุขุสุขคนสมองสุบอนพี่น้องว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะแพงนะพี่น้องอ่ะพบกันรอบนี้กะอยู่เฮือนครัวคือเก่านะพี่น้องเนาะ กำลังสิต้มหมู น้ำปลานะพี่น้องเนาะสิกินกับแจ่วกะปิแล้วก็ หน่อไม้ต้มพี่น้องน้ำกำลังฟด ต้มหมูสามชั้นพี่น้องเอ้ย แล้วก็กินกับแจ่วกะปิ เมนูใหม่เพิ่นบ่อยากขัวแล้วเพิ่นว่าเบื่อแล้วขัวหน่อไม้สะแพงก็มีสะแพงว่าสิขัวหน่อไม้นะเพียงเนาะแม่สะแพงว่าบ่อยากขัวพี่น้องเอ้ย อยากกินต้มหมูใส่น้ำปลาพี่น้อง ต้มหมูใส่น้ำปลาก็คือแบบว่ากินคือคนเวียดนะพี่น้องเอ้ยกินแจ่วกะปิแล้วก็กินข้าวเจ้าพี่น้อง
มาล้างตำแจ่ว มาบอกทำไมได้เงินเลย
ปอกแล้วแล้ว
บอกแล้วแล้ว แล้วแล้วแม่ ซอยหมูแล้วเลย น้ำมันกระสุกเลยเด้อ
ฮะ ปรุงยัง หมูสามชั้นอ่อนๆพี่น้องเอ้ย นี่ก็แจ่วกะปิ ตัวไหนก็แล้วเลยนี่เดี๋ยวกินแฟงสิไปสอบหน่อไม้ก่อน ล้างหน่อไม้ก่อน หน่อไม้ที่ปอกไว้ตะเวนนั่นแหละพี่น้อง กินแบบใหม่นะพี่น้องเนาะหลายเมนูหน่อไม้ก็สามารถกินกับหลายเมนูก็ได้พี่น้องว่าจะกินกับว่าจะขั่วจะผัดเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะแกงจะต้มกินกับแจ่วก็ได้พี่น้องเอ้ยหน่อไม้ค่ะ แล้วแรงนะพี่น้องเอ้ย สะแพงว่า สิไปซื้ออีกอันเพิ่มอีกว่าสิมาต้มไว้กินจำแจ่วน้ำหน่อไม้มันถือพี่น้องเอ้ยพอได้จำแจ่วก็แซ่บพี่น้องกับเหนียวกับเจ้าก็ได้ไม่ได้กินข้าว เจ้า สิแล้วเจ้าไหนก็เปื่อยแล้วได้อนี่หมูนี่แม่เจ้าไหนก็เปื่อยได้หมูนี่ สิมาแล้ว
ยังก็
แพทสิมาแล้ว
เออ
เฮ้ยสิเจ้าไหนก็ซุกแล้วนี่นะ
หมูยังบ่เปื่อยบ่
เจ้าไหนก็เปื่อยแล้ว
เออ
มันหมูน้อยดิบ่แม่นหมูเฒ่า
ปรุงน้ำมันเด้อ
ฮะ
ปรุงน้ำมันสดเลย
ปรุงมาได้ น้องแฮมสเตอร์กับแม่เฒ่าเพิ่นกัน นะพี่น้องใช่แล้ว
แจ่วกะปิน่ะแม่สิตำ
เออ เฒ่ากับหลาน หลายเลยได้ปลากะ
เออพอดีแหละพอดีแหละ นัวพอดีแหละ
ตอนนี้หมูก็ กำลังเปื่อยพี่น้อง เนี่ย ตอนหมูหัวชิงไข่แก้ข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ไข่ละสิแล้วล่ะ เท่าไหร่ก็ได้เลยนะเอาเปื่อยแบบละลายในปากนะ ก็ใช้กะทิสองน้ำไม้ก่อน สอบน้ำไม้แล้วก็สีล่างพี่น้องเลย มันจะแข็งในหนึ่งน้ำไม้น้อยอยู่แต่ว่ามันจะแข็ง สอบมันอ่อนนี่คนมันก็จะแข็ง เอาปาดออกก็แข็ง แข็ง เอ๊ะเอ๊ะ นอนแล้วบ่
อ่ะสินอนบ่ เบิ่งแหน่
ฮะ
นี่อยากไป ถ้ามันเปื่อยแล้วก็เสิร์ฟไว้ลูก เอายังใส่ ยังอะนะ
หน่อไม้สอง
ก็จะซอยแก่นะก็ เป็นซอยบ่ลองซอยอ่อนๆนะเนี่ย
เออ
ต้มก็บ่เหลือ บ่ต้มแล้วกันสิคะ บ่ได้เอาไข่ใส่ซ้ำกินเองพอชมโคเอามือไปกินได้อยู่บ่
บ่ลืมเพิ่นโทรมาเพิ่นส่งมาว่าลืมส่งว่ะตัวก็บอกอันนั้นอ้าวก็ลืมคือกันว่ะ
มันว่าแซ่บบ่
แซ่บ
เมียเห็ดแซ่บ
บ่แซ่บก็บ่เฮ็ดให้กินอีกแล้วบัดนี้ <laughs> เนาะพี่น้องก็บ่ย่องก็ บ่เฮ็ดให้กินอีกแล้วบัดนี้
เอ๊ะมันสิยากจังมัน
เออเฮาปั้นบ่ได้
ได้ดอกไฟนะเด้อ
เสิร์ฟไว้แล้วนะพี่น้องเนาะ
งั้น
ฮะ
นั่งในคานเลยงั้นเหลือ
เออ สีน้ำกัน แม่เอาสิเอาอ่อนๆบ่หรือว่าเอาพอดีพอดี
เอาไปกินแล้ว
เอาอ่อนเนาะ
เอออ่อนๆแน่ ว่า
มันเปื่อยก่อน
ขาเลยลูก
อันใดก็นั่งอยู่กับนั่นบ่
ฮะ
ยังลูก
อยากนอนแห้งทำไม
อยากนอนเองเลยบ่ ฮะ
ตุ่มลายมันหอน
มันฮ้อนแล้วบ่ได้หมักเลยนะ ยุงก็หลายๆยุงก็ กัดแขนกัดขาหลาน นอนบ่ลูกมาแม่สิกล่อมไป
อ่ะไป
ท้องเป็นยังคือแดงนะฮะ
จักแหล
ล้างมือก่อน
ใบอันหน่อไม้
หน่อไม้กระปอกเรียบร้อยแล้วหักบ่ได้หลายเลยไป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  ร้อยนะเพียงเนาะ นี่ค่ะ หมูต้มพี่น้องเอ้ยต้มใส่น้ำปลาจ้ำกับแจ่วกะปิอ่ะแพงเป็นคนเฮ็ดแจ่วกะปินะเพียงเนาะเพราะว่าน้องสะแพงมักแม่เฮ็ดแม่สะแพงเฮ็ด อ่ะสะแพงก็สิไปหากล่อมน้องแรปเตอร์กับพี่น้องเอ้ย เป็นไงอยากนอนเลยวะหากระตื่นลงหาโมง เจ๊ มาสิเปิดดอกจะไปบีบจังมัน
คือหอดบ่
จะบีบตัวไหน
อันนี้เม็ดตัวแดง
เดี๋ยวมันเปิดแล้วดิ จ้าเออยากนอนแล้วบ่ลูก
อยากนอนแหละอยากนอนแหละอยากนอนแหละ
อยากนอนอ่ะเอามา
จับกินจับกิน จับ ยังจับกินเองเด้อ จับกินเองเด้อ เนี่ย
จะเป็นแหละ อันใดก็อีแม่ว่าหยัง
จักชิ้นส่ง
ยังสม จ้าเอสินอนเลยบ่ลูกฮะมามานอนมา กินข้าวกะลายกินนมกะลาย ไอ้หยัง สิกล่อมบ่ แม่ไปเฮ็ดกินกันเด้อให้สาวแพทย์กล่อมเด้อลูกเด้อ ลูกกับสาวแพทย์เด้อมาหอมหน่อย เอานมเนี่ยเอานมมา เอานมรุดนะ แม่ไปเฮ็ดกินกันเด้อ เฮ้ย อ้าวกวบอยู่บ่เห็นบ่ นี่
ช่างแต่บ่
เหม็นปลาแดกเนาะ
ปงปง
สร้างหยัง
ช่างแต่บ่มีตังค์
โอ้ ไม่ได้หนังดิจี กับคุณแม่ บ่ต้องปงนะเวลาจะปงนี่ฮะมันบกคักๆก่อน ตำแจ่วกะปิ ผักเทียมอยู่ในกระโตะนะ แจ่วกะปิก็น้ำไม่ต้มพี่น้อง
กระเทียมนะใส่กระถุงนี่
กระถุงกระถุง นี่นึงได้นี่ นี่แม่พอบ่นี่ได้นี่
เอามา
ใส่หลายแท้ พอเฮาว่าตำแจ่วซีฟู้ดบ่ยังแจ่วซีฟู้ดบ่เฮาก็เช็ดแจ่วอันคือเขากินกับกุ้งอะไรเนาะแจ่วซีฟู้ด ว่าแจ่วปลาแดกนี่นะใส่ปลาแดกแจ่วซีฟู้ดยังใส่ปลาแดกว่ะ ตำแจ่วปลาแดกว่ะก็แจ่วปลาแดกก็แจ่วปลาแดกก็ว่าแจ่วซีฟู้ดว่ะย่องซีฟู้ดเลยแหละ แล้วเฮาสิเข้าไปกล่อมลูกก็ได้
อ่ะก็เรียกว่าอีแพทเงิน
สิกล่อมได้ปะ
ก็เรียกว่าอีแพท คือจะทำมาซอยชิ้นหมูคันสันแล้วมันมาซอยชิ้นหมู
เออ
ข้างหลังมันเป็นลาย
มีแต่คนอยากปลูกพี่น้องเอ้ย
ลายแนว
ผู้หนึ่งก็อยากปลูกมะทุเรียนผู้หนึ่งก็อยากปลูกหน่อไม้ผู้หนึ่งก็อยากปลูกนั่นปลูกนี่
โอ้ยคุณหนังบ่ได้หนังเลิกบ่ได้
ยืดต่ำ ยืดได้บ่ มาซีหมูพี่น้องเอ้ย ซอยซีหมูก่อน เตาแก๊สนี่เตาแก๊สอีห้าพี่น้อง ใช้ละมีดอันนั้นแม่
ฮะ
มีดน้อยๆนะ
เด้
เอามาให้เอานะ
เป็นไหนก็ตำแจวกันเก็บผักบัวมาตามหากินแจ่วปลาแดก มีปลาแดกปลาซิวแซ่บ
ไปเดี๋ยวปลาซิวบนค่ะ
ได้ปลาแดกปลาซิวพอมึงเอามาเป็นกระปุก
เออ
พอมึงเอามา
เขาหาตอนใหญ่บ่เห็นกล่อง
เดี๋ยวมันให้ผัวมึงนะ น้องกินไก่เลย
อันนั้นแหละเขาเห็นอันนั้นโคจิโร่ แล้วก็แจ่วอะไรแล้วก็หน่อไม้ต้มอะไรเพิ่นไปกิน
คืนนี้อะไร
คืนนี้ฮะ
คืนนี้ได้
คืนนี้เพิ่นกินมาแต่เพิ่นหรอปะ กินมาแต่บ่อนเฮ็ดบุญ
เรียกว่ากลางคืน
เฮาแล้วกิน ไปตุ้ยบ่จัก กินต้มหมี่เมื่อคืนกินหน่อไม้แล้วก็เจ็บท้อง ไม่จับถ้วยมันจับจานมานะ
เจ้ยจะกระเบิ่งคนนี้
ฮะ
คอยนั่งประเละนี่ เป็นลูกหน้าเอาบัว
แซ่บเลย
เอาบ่วงเขาเลยนะ
เอาบ่
ต้มแบบต้มหมูน้ำปลาอะไรอย่างนั้น แซ่บๆ น้ำปลาน้ำเจ้าบอก
เพิ่ม
กินข้าวเด้ออย่าเผาเด้อแล้วอะไรแค่อยากกินข้าว
เหมือนอย่างปะ
เอามาคนละอย่างกัน เอามาเอามา
ยัง
เมฆปาดมะนาวคนนี้เปียงหนึ่ง
มันป่ามันผสม
เอ้ยของเอามาไปเลย
โอ้ตาย เกือบหงายแล้วกะ โอ้ยแกน้ำเพลงดิ แต่ละมื้อถ่ายคลิปแล้วก็แกแต่น้ำเพลงเนาะ อะไรแม่คือหมูนี่
แท็กซี่
ไป รอบรถ
ไปขับรถมา
จักแหละ มาเฮือนเลยสบ
แม่นบ่
นะ
เป็นทางบ่
แต่น้ำมันไม่เต็ม
ไปแล้วเลยไปนะ
ไปก่อนไปบนเลยเหรอปะ จะเอาถ้วยอันเอาไปตั้งกับเจ้า โอ้ยซอยมือตัวเอง เลยหมดปวด มีดเขาเลยแต่มีดน้อยนี่กะ
ขอเขาประเดกลูกผ้ามากิน
เออ เรามาใส่ขึ้นไม่ยังเราบอก
มาเรียน
อืม ยัง
แซ่บน้ำซุป
มันสุกกระแซ่บ อะไรก็อร่อยหิวข้าวมั้ง
แม่แซ่บ รสโคตร
เขาออกอีก ลวกไหม นี่คือสดเบิด นอนอยู่บ่บอกหำนะ
แล้วแพทออกมาเด้อแพท เป็นยังคะแอ่แอ่
เอาได้ไปสอบบ่จักเนี่ย
สู้มากินเลย
โอ้ย ไปเรียบร้อย
แบ่งไว้พวงแม่
ซีพี่น้องซีตอนไป แซ่บ มา กินข้าวพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
มาดิ
สบายดีสบายดีอ่ะ
กินข้าวเด้อพี่น้อง
มาพี่น้อง มาเนาะ
น้ำเย็น
น้ำเย็นบ่มี
เผ็ดคนละแพท
มีแต่น้ำก้อน
ใส่เหยียบมาลูก ใส่เหยียบมา อาหารเหยียบ เป็นยังไงกินเล่น ลืมก็ไปยินแล้วนะแม่อยาก ในใส่น้ำกับเพนมหอมมา เพนมหอมมา
อ้าวไม่ได้หยุดเลย
น้ำพ่อมันหลุดนะ
น้ำบอก ทุก
เจ้ายังจะได้ลงไปแล้วพอจะอยาก เป็นไม้ เป็นไม้
กินแต่หน่อไม้ คุณน้ำลายแกงวะ ต้ม แซ่บหน่อยหลายเนาะ ยันบ่จากเห็ดขวดต้มไว้ก็
ทำเปิดเพลงอยู่แล้ว มันคือ
มันติ้งของฮักกินเดียวนะ แก
เงิน จะไปเอาน้ำไปแล้ว ไอ้เกลือลวกผัก เนาะ
ลวกมัน พวกเขาบ่มีหน่อไม้ก็ซื้อเอา
ตก
ฝนตกว่ะ
กำลัง
เครื่องไฟป่า
อ้าวก็บอกลูกมาฝนตก
เป็นนะ
เต็มแล้ว
เดิน
ไม่บ่อยลำบอกว่า
นี่แหละ
ทุกอย่าง ทั่วอยู่บนบนผู้เหยียบนี่
เอาเข้ามาด้วย
เต็มเต็มอยู่ ผู้เหยียบ
อย่าแหละกินก่อนนะมันกินก่อนมันกิน ยังยืดก่อน
ถ้าเราเป็นแบบ
นอนมารับได้ไหม
แซ่บมันก็ไปนมในบนกินก็บดแซ่บ
ที่แหละก่อนนะ อ๋อพอพี่น้องสแปนก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วพี่น้อง